อืม โอ้แล้วเขาจะดับยังไงกันได้วะน่ะมันเยอะนะน่ะ โอ้มันเป็นทุ่งนาทั้งนั้นเลยนะ รถดับเพลิงมาแค่สองคันมันจะเอาอะไรอยู่วะเนี่ย อืมเหม็นไหม้เลยว่ะ
ไม่มีรถดับเพลิงมามีอยู่มากี่คันน่ะดับเพลิง
เออไม่มีเสียงรถดับเพลิงมาเลยวะ
เออ
มืดตึ๊บเลย โทรโอ้ยแล้วทิพย์ก็ไม่ได้โทรศัพท์มาอีก
แล้วเลยเนี่ยเยอะเลยเนี่ย
จะเข้าบ้านตะเงียมนี่ดิถ้ามากอไผ่นี่หมดน่ะเนี่ย
เออ รถไม่มีเลยให้รถแม่น้ำรถกันเอง
เอ้า
โอ้เด็กน้องสายแล้วตัวเลย
ไม่มันเป็นนาข้าวด้วยไง
นาเขาสุมเขายังไม่ได้นั่นมันแล้วมันมีแต่
เขาบอกเขาเลี้ยงวัวนะ
มันมี
หญ้า
พวกนี้บอกพวกเลี้ยงวัว
วัวไม่โดนหรอกเพราะว่าลมมันมาทางนี้
เออ เออ
มันก็ต้อนขึ้นไปข้างบนหมด
โอ้ถูกฟันไปทางบ้านมันหมดเลย
อืมเงินนะบ้านกบจะถึงแล้วน่ะ
อืม กบเอ้ยมึงเตรียมรับ
โอ้โหดูดิดูดิ
งานเถอะ
มึงไม่โทรหาไอ้กบตุลาให้ไอ้กบมันแจ้งรถไปยังต้องเป็นเจ้า
มันมีแต่ควันแล้วว่าตอนเนี้ยน่ะ
เนี่ยมันมองไม่เห็นอะไรแล้วน่ะ
มันมาทางนี้ไม่ได้เหรอวะ
คันเดียวไม่สามสองคันไม่พอหรอก
เนี่ยอีตรงซุ้มเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย
เออมาทางนี้แล้วเนี่ย บ้านพี่กบส่องไฟป่ะน่ะหรืออะไรวะน่ะ
อยู่งั้นไม่ได้ร้อนไปหมด
ฉีดน้ำกันสิ
มันจะ
ไม่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ มันจะ
บ้านกบมันอยู่ตรงไหนวะ
นู่นทางนู้น
อันนี้มันมาทางบ้านใครวะ
มาบ้านที่เขาปลูกใบเตยอ่ะ
เข้าไม่ได้อีก
นุ่มมอไซค์เขานำไปนู่นแล้วนู่นนะ รถไปแล้วแต่มันจะเอาอะไรอยู่อะนะ
ทางนี้มันเข้าไม่ได้เข้าไม่ถึงเหรอมันติดทางด่วน
ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่เคยไปถึงนู่นว่ะ
อืม
มันมองไม่เห็นอ่ะมันไม่มีไฟ นู่นนู่นเสียงเขานู่นกันทางนู้นนู่น
เหลือเรามึงเตรียมขนของออกกันเลยน่ะ
ไปบ้านเถอะ
รถไม่พอหรอกเหรอ โอ้โหลมแรงด้วยนะเนี่ย
โอ้ยทางนู้นน่ะ
ทางนู้นเสียงคนร้องแล้วน่ะ เอาไม่ไหวแล้วน่ะ
พี่กบไม่ทันแล้วนั่นน่ะ
แต่ทางนู้นมันมีรถอยู่คันหนึ่งนะ
นู่นน่ะมันมีนู่นน่ะคันนึงอ่ะที่มันส่องไฟอยู่ทางนู้นนู่นน่ะ แล้วอีคันนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ โอ้ย โอ้ยนู่นนู่นตอนแรกมันไอ้นี่มันขึ้นแล้วน่ะ
ใช่กบเลยเนี่ย
โอ้โหมือสั่น
ก็เตรียมกดเอาแล้วออกกันก่อนเนาะ
นั่นน่ะมาใหญ่เลยน่ะ
เดี๋ยว